รู้หรือไม่ กกพ.จับมือ สาม การไฟฟ้า เปิดขายไฟฟ้าสีเขียวแบบผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เจาะจงแหล่งที่มาหรือ UGT วัน เป็นครั้งแรกในไทย UGT เป็นที่ต้องการในภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมที่มุ่งสู่ Net Zero Emissions และเป็นความต้องการใช้ไฟฟ้าสีเขียวในประเทศไทย และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถการแข่งขันทางเศรษฐกิจของไทย ตามนโยบายของรัฐบาล อัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียวแบบ UGT วัน อยู่ที่ สี่บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์นั้นไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและมาเลเซีย และถูกกว่าญี่ปุ่นและไต้หวันที่มีค่าไฟฟ้าสีเขียวอยู่ที่หน่วยละ หกถึงเก้า บาท และ เก้าถึงสิบ บาทต่อหน่วย เรียกว่าถูกกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยค่ะ การบริการไฟฟ้าสีเขียวเต็มรูปแบบครั้งแรกของประเทศไทย เปรียบเหมือนการติดอาวุธให้กับผู้ประกอบการไทย ในเวทีการค้าและการลงทุนในเวทีโลก ตอบโจทย์การค้าการลงทุนระหว่างประเทศ จูงใจให้ธุรกิจข้ามชาติชั้นนำ เลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตการค้าและการลงทุนในอนาคต โดยเฟสแรกเตรียมจัด UGT วัน ประมาณ สองพัน ล้านหน่วยต่อปี โดยมีผู้ขอใช้บริการแล้ว หกร้อย ล้านหน่วย จากนั้นจะตามด้วย UGT ทู จากพลังงานหมุนเวียน Big Lot เฟสแรก สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เมกะวัตต์ คาดว่าจะเปิดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รู้จริงชัดเจน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญกับ Did You Know